เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งกับอัปเดตข่าวเกมกับผมกอฟนะครับไม่กี่วันก่อนหน้านี้เพจ Official ของ Genshin Impact ได้ประกาศตัวละครใหม่ 2 ตัวได้แก่ Shenhe และ Yunjin ถือว่าน่าตกใจมากๆนะครับเพราะระยะเวลามันดันไปตรงกับช่วงอัปเดตเวอร์ชัน 2.3 พอดี ไม่รู้นะครับว่าฝ่ายการตลาดคิดอะไรอยู่กับการปล่อยภาพและข้อมูลบางส่วนของตัวละครใหม่พร้อมกับอัปเดตเวอร์ชัน และประเด็นในวันนี้ก็อยู่กับเรื่องของข้อมูลเวอร์ชัน 2.4 นะครับ ที่หลังจาก Official ประกาศตัวละครใหม่ไปได้ไม่นานนะครับ ก็มีข่าวลือถึงรายละเอียดสั้นๆ คาดเดาถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวอร์ชัน 2.4 ออกมานะครับ จนกว่าเวอร์ชัน 2.4 จะอัปเดต หรือมีประกาศจริงๆจาก Official มาเรายังเชื่ออะไรไม่ได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน มาดูกันที่เรื่องแรกนะครับเอ็นคาโนมิยะนะครับ ดูเผินๆนะครับผมจากภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับศัตรูนะครับหรือว่าบอสตัวใหม่นะฮะดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นบอสรายสัปดาห์ด้วยนะดูแล้วอาจจะเป็นบอสสักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็รูปแบบการต่อสู้เนี่ยน่าจะค่อนข้างมีความพิเศษพอตัวเลยนะครับถ้าสังเกตจากภาพบางภาพนะครับเหมือนจะมีการล็อก skill ของผู้เล่นนะครับล็อก skill ของตัวละครที่ใช้งานในขณะนั้นนะครับทำให้ใช้การไม่ได้นะฮะโดยคำอธิบายที่เขียนไว้นะครับจะเรียกไอ้2ตัวนี้นะครับผมว่า Ever Night และ White Knight นะครับไม่รู้ว่าเป็นชื่อของไอ้2ตัวนี้หรือเปล่านะครับแต่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับรวมถึงนะครับผมมีภาพหลุดของเกาะมาด้วยนะครับซึ่งเกาะตรงนี้ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเกาะที่อยู่ทางด้านซ้ายของอินาซึมะนะครับหรือว่าอยู่ในส่วนไหนในแผนที่หรือว่าจะเป็นเกาะอีเวนต์เหมือนของน้องคลีเราก็ยังไม่ทราบนะฮะแต่โดยรวมเนี่ยเห็นว่ามีกันถึง9เกาะเลยทีเดียวนะครับ map ใหม่อีกแล้วนะฮะถัดมานะครับผมกับเรื่องที่2นะฮะเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวละคร Shenhe กับ Yunjin นะครับ Shenhe จะเป็นตัวละคร5ดาวนะครับส่วน Yunjin จะเป็นตัวละคร4ดาวนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของ Shenhe นะครับเหมือนจะมีบางแหล่งนะครับผมบอกมาว่า Shenhe จะเป็นตัวละครสาย support นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าแน่แท้แค่ไหนสำหรับข้อมูลนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับส่วน Yunjin นะครับผมแน่นอนว่าก่อนหน้านี้นะครับมีการคาดเดากันไว้นะครับว่าตัวละคร Yunjin จะมี vision เป็นธาตุลมนะครับหรือว่าจะมี vision ธาตุไหนก็ตามแต่นะครับแต่ปัจจุบันนะครับ Yunjin เป็นตัวละคร4ดาวนะครับที่ใช้หอกธาตุหินนะฮะเรื่องที่3นะครับผมเป็น hangout ของนิงกวงและ Yunjin นะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าตัวละครหลายๆตัวในเกมนี้ต้องบอกว่ายังไม่มี hangout เป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมานะครับก็อาจจะมี main ของตัวละครบางตัวเนี่ยไม่พอใจก็เป็นได้นะครับเพราะว่าหลายๆตัวละครเนี่ยยังไม่มี hangout ของตัวเองเลยนะฮะทั้งที่อยู่มาตั้งแต่เกมเปิดก็ยังไม่มีนะครับ เรื่องถัดมานะครับผมเป็นกิจกรรม Win Track Rerun นะครับหรือว่ากิจกรรมซ่อนหาเองนะครับส่วนตัวแล้วก็ชื่นชอบกิจกรรมนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามันได้เล่นกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับผมถึงแม้จะเป็นการจับคู่ออนไลน์ก็จริงนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับว่าถ้าเกิด Win Track Rerun มาจริงๆเนี่ยจะมีการอัปเดตด่านใหม่ๆเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะครับเรื่องถัดมานะครับผมเป็นเรื่องของเทศกาล Lantern Rite นะฮะเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามีมูลที่สุดแล้วนะครับใน 7 หัวข้อในวันนี้นะครับเพราะว่าเทศกาล Lantern Rite นะครับมันจะไปตรงกับช่วงของตรุษจีนพอดีนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่เยอะกว่าข้อมูลอื่นๆนะครับและที่พิเศษกว่านั้นนะครับหากเราเข้าร่วมเทศกาลนี้นะครับเราสามารถแลกรับ skin ของหนิงกวงได้นะครับวันนี้ใครที่ main หนิงกวงน่าจะชื่นชอบนะครับผมเองก็เช่นเดียวกันนะฮะและพิเศษกว่านั้นนะครับเราสามารถเลือกตัวละคร4ดาวนะครับจากหลุยเย่ได้นะฮะรวมหยันเฟยและ Yunjin ด้วยนะครับอันนี้ผมมองว่าน่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับตัวละคร Yunjin ที่เป็นตัวละคร4ดาวนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้กันดีในเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับตัวละครใหม่ๆแทบจะไม่มีแจกฟรีเลยนะฮะต้องไปเปิดกาชาจากตู้กิจกรรมเอาเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวละครใหม่ๆอันนี้ถ้าเกิดว่ามีการแจกจริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะสืบเนื่องจากเรื่องที่แล้วนะครับผมยังอยู่กับเรื่องของ skin นะครับในเวอร์ชัน 2.4 นะครับก็จะมี skin ใหม่ 2 skin นะครับ skin แรกคือ skin หนิงกวงที่ได้บอกไปแล้วนะครับส่วนอีก skin หนึ่งนะครับก็จะเป็น skin ของเคอร์ชิงนะครับภาพที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็น fan-made นะฮะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรมาการันตีหรือบอกได้นะครับว่าภาพที่เห็นเป็น Official หรือว่า fan-made นะครับยังไงก็ดูผ่านๆแล้วกันนะครับว่ามันมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับผม Electro Skill Shop นะครับหรือว่าร้านแลกของรางวัลเมืองอินาซึมะเองนะครับของเมืองมอนสตัดกับเมืองเลยแย่เนี่ยเราสามารถแลกได้จนครบหมดแล้วนะครับในปัจจุบันแต่ของเมืองอินาซึมะนะครับยังไม่สามารถแลกได้นะครับซึ่งหลายคนก็คาดเดากันนะครับว่าที่เรายังไม่สามารถแลกของจากเมืองอินาซึมะได้นะครับเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องนะครับยังไม่จบนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเวอร์ชัน 2.4 นะครับมีการเปิดให้แลกของจากกิจกรรมจริงๆก็อาจจะเป็นการจบเนื้อเรื่องของอินาซึมะก็เป็นได้ครับจริงๆแล้วมันยังมีข้อมูลอีกบางส่วนนะครับที่ผมไม่ได้หยิบมาพูดในคลิปนี้นะครับเพราะรู้สึกว่าข้อมูลมันยังน้อยมากเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงในอนาคตนะครับก็จะมีการอัปเดตข่าวเกมอื่นๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Money that I don't accept.